Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับเหมียวอีกครั้งใน Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่องนะคะ วันนี้ เราจะเริ่มเนื้อหาใหม่กันนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการวิจารณ์วรรณกรรมแนวโครงสร้างนิยม หรือ Structuralism นะคะ อาจจะมีคนเคยได้ยิน หรือบางครั้งอาจจะเป็นคำใหม่สำหรับ ผู้ที่ ไม่เคย ศึกษาด้านแนวสังคมมาก่อนนะคะ การวิจารณ์วรรณกรรมแนวโครงสร้างนิยมหรือ Structuralism เนี่ยมีรากฐานมาจากภาษาศาสตร์โครงสร้างหรือ structural linguistics นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเข้าใจเรื่องของการวิจารณ์วรรณกรรมตามแนวโครงสร้างนิยมเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจแนวคิดของโครงสร้างนิยมก่อนนะคะ วันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟอร์ดินานด์เดอโซซูนะคะ เฟอร์ดินานด์เดอโซซูเนี่ยได้พูดถึง แนวคิดของระบบภาษาไว้นะคะ โดยเฟอร์ดินานด์เดอโซซูเนี่ยเขาได้พูดถึงคำหลักๆอยู่สี่คำ คือคำว่าระบบภาษานะ คำพูด โครงสร้าง และสัญญา ระบบของ ระบบระบบภาษาเนี่ยคือระบบของกฎเกณฑ์ต่างๆในภาษาของคนทั้งหมดในสังคม เป็นรูปแบบในอุดมคติ ซึ่งตรงข้ามกับรูปแบบที่ใช้จริงโดยปัจเจกบุคคลที่เรียกว่าคำพูด ดังนั้น คำว่าระบบภาษาจึงมีความหมายตรงกันข้ามกันกับคำพูด ระบบภาษาเป็นลักษณะโครงสร้างที่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อพูดจริงๆแล้วเนี่ยคำพูดที่ออกมาจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามโครงสร้างนั้น ส่วนคำว่าโครงสร้างหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยย่อยที่ประกอบขึ้นเป็นหน่วยใหญ่ โครงสร้างมีความสัมพันธ์กันสองแบบนะคะ คือความสัมพันธ์แบบเรียบเรียงและความสัมพันธ์แบบหมวดหมู่ ความสัมพันธ์แบบเรียบเรียงจะเป็นความสัมพันธ์แบบแนวนอน ส่วนความสัมพันธ์แบบหมวดหมู่จะเป็นความสัมพันธ์แบบแกนแนวตั้ง สรุปได้ว่าการวิเคราะห์โครงสร้างของข้อมูลภาษาตามแนวคิดภาษาศาสตร์โครงสร้างจะเริ่มต้นด้วยการเก็บข้อมูลภาษาก่อน นำข้อมูลมา พิจารณาความสัมพันธ์ทั้งแบบเรียบเรียงและแบบหมวดหมู่ แล้วก็ค่อยกำหนดชื่อหน่วยโครงสร้างนั้นว่าแบบหมวดหมู่นี้เรียกว่าอะไร และแบบ เรียบเรียงเนี่ยจะเรียกมันว่าอะไร พูดแบบนี้แล้วอาจจะงงเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างทางภาษาง่ายๆนะคะก็คือโครงสร้างที่เป็นประโยคในภาษาไทยนะคะได้ตัวอย่างเช่น ประโยคนะคะสามประโยคนะคะประโยคสามประโยคประโยคแรกบอกว่า เด็กเดินประโยคที่สองแมววิ่งประโยคที่สามคือนกหลับนะคะ ถ้าเราเขียนประโยคสามประโยคนี้ไว้กันคนละบรรทัดนะคะ บรรทัดที่หนึ่งคือเด็กเดินบรรทัดที่สองคือแมววิ่งบรรทัดที่สามคือนกหลับนะคะเราจะเห็นความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ แบบแนวนอนนะคะแนวนอนคือเด็กกับคำว่าเดินแมวกับคำว่าวิ่งนกกับคำว่าหลับ ความสัมพันธ์แบบแนวนอนเนี่ยเราเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ เรียบเรียงนะคะความสัมพันธ์แบบเรียบเรียง โดยที่ส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือส่วนประธานส่วนส่วนที่อยู่ด้านหลังก็เป็นส่วน กริยา ส่วนแกนที่เป็น หมวดหมู่ก็คืออยู่ในแนวเดียวกันก็คือคำว่าเด็กคำว่าแมวคำว่านกนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคำว่าเดินคำว่าวิ่งคำว่าหลับเป็นความสัมพันธ์หมวดหมู่คืออยู่ในหมวดหมู่เดียวกันข้างหน้าก็เป็นในลักษณะของคำนามนะข้างหลังก็เป็นลักษณะของคำกริยา เหมือนกับการพยายามจะจัดกลุ่มอะไรบางอย่างให้เห็นเป็นลักษณะขั้นตอนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเติมประโยคนี้ลงไปอีกนะคะเป็นประโยคที่สี่ก็อาจจะต้องเติมช่องแรกก็จะต้องเติมสิ่งที่เป็นคำนามส่วนช่องที่สองก็จะต้องเติมสิ่งที่เป็นกริยา นั่นคือตัวอย่างของโครงสร้างทางภาษามีอีกคำหนึ่งคือคำว่าสัญญะนะคะตามแนวคิดของโซซูแล้วสัญญะเป็นหน่วยทางความคิดที่ประกอบด้วยรูปสัญญะและความหมายทางสัญญะหมายความว่า คำว่าสัญญะเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนสำคัญคือต้องมีรูปปรากฏนะคะและสองต้องมีความหมายที่สอดแทรกอยู่ในรูปนั้น ตัวอย่างเช่นสัญญะที่เป็นรองเท้าส้นสูงนะรองเท้าส้นสูงนะรูปสัญญะมันก็คือรองเท้า นะที่มีลักษณะเป็นส้นแหลมๆนะคะ ความหมายของมันก็คือรองเท้าที่มีส้นขนาดเล็ก แต่ในเรื่องของสัญญะเนี่ยมันมีความหมายอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ความหมายตรงตัวที่ไม่ได้หมายถึงรองเท้าคู่นี้ แต่หมายถึงความ หมายที่แฝงอยู่ในนั้นรองเท้าส้นสูงอาจจะหมายถึงความสวยงามก็ได้อาจจะหมายถึงตำแหน่งที่โดดเด่นก็ได้อันนี้คือความหมายแฝงที่อยู่ในสัญญาเพราะฉะนั้นการศึกษาสัญญานะคะการศึกษาสัญญาเนี่ยไม่ได้ศึกษาความหมายโดยตรงแต่ศึกษาความหมายที่แฝงอยู่ในนั้น นี่คือข้อมูลพื้นฐานของแนวคิดโครงสร้างนิยมเดี๋ยวตอนต่อไปนะคะจะมายกตัวอย่างถึงทฤษฎีที่ นำแนวคิดเรื่องของโครงสร้างนิยมมาใช้ในการศึกษาวรรณกรรมกัน เพราะว่าถ้าต่อในตอนนี้ก็อาจจะยืดยาวออกไปแล้วก็ไม่จบสักทีนะคะ ตอนต่อไปเราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของตัวอย่างของการนำแนวคิดโครงสร้างนิยมมาใช้ในการวิจารณ์วรรณกรรม ก่อนจบทวนนิดนึงนะคะในเรื่องของโครงสร้างนิยมเรามีคำสำคัญอยู่สี่คำคือคำว่าระบบภาษานะระบบภาษานะคะคำว่าคำพูดนะคำที่สามคือโครงสร้างและคำที่สี่คือสัญญาเราจะเน้นหลักๆไปที่สัญญานะคะเพราะสัญญาจะนำไปสู่การวิจารณ์วรรณกรรมหรือการมองสังคมที่เราเรียกว่ามายาคตินะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนต่อไปว่าเราจะนำตัวอย่างอะไรมาคุยกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง